I can't stand the rain. It's coming down, won't stop till I'm drowned out.
อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ BBFM Tv นะครับ วันนี้ผมก็มาเจอเกมใหม่นะครับของ Garena ชื่อว่า Lost Saga นะครับ ผมก็เลยลองโหลดมาเล่นใหม่ ไม่รู้ อ่า วันนี้โหลดมาเล่นเสร็จแล้ว พอเข้าเกมมามันให้ตั้งชื่อ ตั้งชื่ออะไรดีวะยิน
เอ่อ
กูตั้งชื่ออะไรดีวะ
ตั้งอะไรก็ตั้ง
บีบี เอฟ เอ็ม ได้เปล่าวะ ชื่อนี้แหละ อ่า ได้เลยนะครับ
เข้ามาเข้ามาไอห้องที่มีชื่อ
อ่า อ่า
ห้ายาวๆอ่ะ
ตอนนี้ดูเหมือนจะตื่นแล้วสินะ ถึงแม้นายจะยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ก่อนอื่นกรุณาฟังคำอธิบายจากอาจารย์ อาจารย์เคแป๊บหนึ่ง ที่นี่ Time Time Gate พี่นำหมดนะเอาไม่อ่านที่ละ จะมีเสียงไม่ช็อตนิดหนึ่งนะครับ ก็ขออภัยด้วย เล่นผ่าน Total Totalia Totalia น่าจะใช่นะ อะไรเนี่ย โจมตี D S A โจมตี เฮ้ย ให้กูฝึกเหรอ
เออรีบฝึก
อะไรเนี่ย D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  E อ๋อ ถัดไปกด space แล้วกดปุ่ม D โจมตีขณะ D D D อ่ะ ตี ตีเรื่อยๆ อ่ะ อ่ะ ไม่โดน ไม่ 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 นี่ นี่ เอ้า อะไรอ่ะ ให้ทำอะไรวะ เอ้า ทำยังไงวะ โจมตีขณะ ขณะอะไรวะ Dead Attack ลองฝึก Dead Attack เออ มันกระตุกกระตุกอะไรไม่รู้ครับ ขออภัยด้วย เออ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ไอ้ยินภารกิจนี่ทำไงวะ
ภารกิจแรกอ่ะ
ให้กดดีอะไรไม่รู้กดปุ่มโจมตีดีในขณะ Dash Dash Attack อะ
ก็ได้แถบมึงก็กดวิ่งสองรอบไหม
วิ่งสองรอบ
กดวิ่งสองรอบเสร็จแล้วมึงก็มากดฟันอะ
อ๋อ ฟันตรงไหนก็ได้ อ๋อไอ้เหี้ย เอาโอเคโอเค ขณะกระโดด กระโดด กระโดด ยังไม่ชินเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยกระตุกขอไปครับ เออ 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 โดนดิ โดนดิ เอาโอเคละ สกิล เอส ดี เอส ดี M O A D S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  D อ๋อ ต้องอยู่ใกล้ๆนะครับ A D A D
กดพร้อมกันกดพร้อมกัน
A D อ๋อ อ้าว ตกเลยเฮียตกสนามเลย ตกสนามเลย โอ้โห โหดเกิน เอ เอส เดี๋ยวเดี๋ยว A เอ เอส สำเร็จแล้ว อ่า ได้อะไรเนี่ย โอ้ ได้เงินสองสองพันห้าร้อยเปโซนะครับ ก่อนที่จะเปิดล็อบบี้เรามี เรามีของจะมอบให้อีกอย่าง เป็นไอเทมเรียกว่า Golden Token มีประโยชน์สำหรับ ใช้งานเมื่อตอน เมื่อตอนไปที่ Process อยากรู้ก็ต้องลอง อยากรู้ก็ต้องลองรับมาใช้งานก่อนนะ กรุณาไปที่ของแล้วก็ดู นี่เหรอ เอ้า ไม่ได้อะ ผมรู้สึกว่าเสียงเกมจะดังไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอปรับ อ่า โอเคนะครับ แล้วยังไงต่ออะ ที่เก็บของได้รับเลย อ่า ได้แล้วนะครับ อะไรเนี่ย พี่เดินทางไปอ๋อ อ้าว รับแล้วเนี่ย ยังไงต่อ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ยังไงต่อวะเนี่ย กูเสร็จหรือยังเนี่ย ยิน
ก็ดูดูเสร็จหรือยัง
ข้อมูลห้อง เอ้ย มันกระตุกกระตุกอะไรวะ ไอดี อ๋อ เอ เอส I A D E D อ้าว ใส่รัวๆนะครับ A D เออ เอาตก โอ้โห เอามัน มันเสร็จมันจะเป็นยังไงอะ อ๋อ ออกจากห้อง ตกลง
นี่ ฝึกเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ยังไงต่ออะ ดูมัน โอ้โห มีปืนด้วย ถึงไม่ได้สบายความรู้เอาของไม่ได้เลยเลยอ๋อ
กูเชิญไปแล้ว
เชิญแล้ว เห็นชื่อกูด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อน โอ้โห อะไรเยอะแยะเนี่ย
เดี๋ยวตัวมึงชื่ออะไรนะ
อ๋อ รับความเชิญ เจอแล้ว เจอแล้ว เฮ้ย มันเป็นทีมนี่หว่า ทีม red blue team red team เฮ้ยจะสู้กันเหรอ
อ่า อะไรไม่รู้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกดก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Two.
เออหาหาวิธี add เพื่อนก่อนดิ เดี๋ยว คลิก
add เออ add ง่าย
ตรงไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ยแม่งกระตุก เฮ้ยกระตุกอะไรวะ ตุกที่อะไรวะ ยอมรับด้วย
add เพื่อนมึงละ
อ๋อโอเคโอเค
Five,
เฮ้ยเล่นตัวอื่นไม่ได้เหรอ
three,
ได้ได้
one.
เดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวออกมาเปลี่ยนเนี่ยเอ้ยมันมีตัวอะไรข้างในมั้ยมีอยู่ตัวเดียวมั้ง
ไม่รู้อะ ชั้นหนึ่งอะไรวะ กูต้องกดอะไรเนี่ย
ตัวเล็กตัว
เลือกตัว อ๋อ อ๋อโอเคอ้าวอ้าวเว้นอะเมาส์นี้มา โอ้ยมันทำไมมันกระตุกอย่างวะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ชิน อืมเออ เออเออตีไปดิเออ เฮ้ย โอ้โหดูมันวิ่ง โอ้ยบอสอันนี้เขาเรียกว่าบอสเหรอเนี่ย easy ด้วย ทำอะไรวะ ต้องทำอะไร อ๋อ แต่ยีนวิ่งมาตรงกลางเว้ย เคลียร์ สองชั้น
กูเก็บของอยู่
หอคอยหัวกะโหลก
อ้าวนินจาเจอนินจา
แล้วมัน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 เก็บของยังไงวะ เฮ้ยมันกระตุกจังวะ ต้องขออภัยด้วยนะครับเฮ้ยกูจะตายหรือเปล่าเนี่ย เออ โอ้โหใส่ skill รัวๆนะครับ กูตีอะไรกูตีอะไรเนี่ย เอออ่าเฮ้ยขอของหน่อยมันเก็บยังไงวะอ๋อเอ เอา อ๋อมันเก็บของได้ เก็บรัวๆเลยครับ
เร็วเร็ว
เดี๋ยว
มึงเก็บของก็ใหญ่ได้อย่างเดียวไงอาวุธมึงอะ
อ้าวเหรอ
เออ
ชั้นสามชั้นสาม อะไรเนี่ย สามชั้น อะไร ตีดีกว่าไม่รีรอละ อะไรเนี่ย skill แรกเปิดดิ อุ้ย อุ้ยเปิด skill แรกดิ เอ ดี เอ้ยวิ่งไปไหน เอามันเอามันตก map ทีดิ
อ้าวหายไหนแล้ววะ
อ้าว อ๋ออยู่นี่ เอาอู้อุ้ยกระตุกกระตุก นี่ เอ้า <laughs> อะไรวะ เหี้ยตกเฉยเลย เออ ตีดิ ตีดิ เฮ้ยของ เอ้า
มาเอายาเพิ่มเลือด
<laughs> กู กู <laughs> ไอ้เหี้ยจะเก็บของ
อ้าว มาเอายาเพิ่มเลือดเลย
ไปไม่ได้แล้ว กูขึ้นไปแล้ว ชั้นสี่ ชั้นสี่ แม้ว่าจะเป็น อะไรเนี่ย skeleton skeleton อ๋อ skeleton skeleton ที่อะไร เออ เอ้า ไม่โดนเหรอ อืม เออ ตีรัวๆครับ ต้องตีรัวๆ
อ่าให้เด็กใหม่ตีกัน
ตีรัวๆ ตีรัวๆ เอ้า จบแล้วอ่ะ จบไปยังวะ
เดี๋ยวไปเล่น normal ดีกว่า อันนี้แค่ easy
Easy เหรอ มันก็เท่าที่ผมดูมานะครับ กราฟิกก็โอเค แต่ ทำไมมันกระตุกวะคอมผม หรือว่ามันใช้งานอะไรเยอะเกินไปเปล่า เออ เอาดิ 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 น่าตาย เฮ้ย ขอเก็บของอ่ะ เก็บของ อ๋อ ดื่มเลือด อ๋อ ได้ทวนเว้ย เฮ้ย เขาเรียกว่าทวนใช่ไหม
เออทวน
อ๋อ เขาเรียกว่าทวน อะไรเนี่ย ไม่ว่าจะหนีไปไหนก็ไม่สามารถหลบสายตาของพวกข้าได้ ของพวกข้าได้อะ นี่ นี่ ทวน อุ้ย อะไรเนี่ย เป่าอะไรเนี่ย
เป่าให้มันมึนๆไง
นี่นี่ อ้าว ไม่โดน อุ้ย กระตุก ขออภัยครับ เฮ้ย ทำไมตัวกูใหญ่วะ ทำไมตัวกูใหญ่ขึ้นอ่ะ
ก็มึงใช้ skill เปลี่ยน
เจ็ดชั้นหอคอยหัวกะโหลก ชื่อหอคอยเดิมเนี่ย เอ้ย กูตีอะไรเนี่ย กูตีอะไรเนี่ย ตีมันดิ ตีมันดิ เออ ไม่โดน เอา ไม่โดน เอา โดนแล้ว โดนแล้ว เอ ดี เอ ดี สกิลไม่มากูเดาช้าจังวะ อะไรเนี่ย กูเก็บอะไรเนี่ย ฮะ อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ เอาขึ้นไปก่อน ชั้นแปดแล้วครับ อะไร โอ้ย บัง บัง บังซับไตเติล ไตเติล วิ่ง วิ่งตก map นี้ไหม ไอเอามันตก map เว้ย นี่ ดู skill โคตรเจ๋งอะ นี่ เอาตกไปแล้วครับ โอ้โห เอาขึ้นมาได้ มีอะไรให้เก็บบ้างอะรอบนี้ ไม่มีเหรอ เก้าชั้นเก้า เมื่อตกลงมาจากหน้าผาพวกเขาจะฟื้นคืนชีพ
มันมี
อะไรวะ
มันมียี่สิบชั้นนะเว้ย
อ๋อ เอางั้นก็จัดเร็วๆเลยงั้นอะ เออ เออ ล็อกอินเข้าเกมครับ อืมเข้ามาบนนี้ ชาร์เจอร์อะไรนะ ตายไปสิโห บอสชั้นเก้ากระจอก ไม่ใช่อะไร พวกผมเล่น easy นะครับ อ่า ชั้นสิบแล้ว โอ้ย ตัวนี้เจ๋งว่ะ มีปืนด้วย โอ้โห
ชั้นแรกมันก็ easy อย่างนี้แหละ
ถือปืนด้วย เอาดิ เออ เอาไม่ให้ตาย
เดี๋ยวดูตัวกูกลายร่าง
อุ้ย ขอใช้ skill หน่อย อุ้ย อุ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่ง ดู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 ตัวเพื่อนผม เปลี่ยนร่างเป็นหมาป่าแล้วเนี่ย อ๋อ แม่งเจ๋งว่ะ นี่โดน skill เออ combo ครับ อ่ะตาย ตายแล้ว ตาย ตาย อะไรเนี่ย ดื่มเพื่อ อ๋อ น้ำยาชีวภาพ
รี skill
ปุ๋ยชีวภาพอ่ะ
มันเอาไว้รี skill น่ะ
อ๋อ รี skill อ่ะ นึกว่าปุ๋ยชีวภาพ
มันทำให้ skill เต็ม
อ่า อุ้ย ตัว ตัวนี้ยิงได้เว้ย ตัวนี้ยิงได้ โอ้โห ขี้โกงอ่ะ เขาใช้ เขาเล่นอาวุธประชิดกัน เล่นปืนอ่ะ บอสชั้นนี้ขี้โกง เอ้า ตายแล้ว กระจอกจัง ไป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  มัน มัน มันเปลี่ยนร่างยังไงวะ ช่วงเวลาที่หยุดเดิน ไฟโลกันจะเปิดออกมา เออ
ตัวกูกลายร่างได้ตัวมึงกลายร่างไม่
อ๋อ นั่นไงไฟโลกัน โอ้โห เป็น skill ของบอสนะครับ ตกไปสิ <laughs> อ้าวตก <laughs> ไปด้วยกันทั้งคู่เลย อะไรเนี่ยมันคือเวลาอะไรวะ มันแหลกๆอะไรไม่รู้ครับ อ้าว เปลี่ยนร่างได้แล้วนี่ ยิน ดูดิ เจ๋งไหม โอ้ เมฟขิงเลย เคลียร์ครับ ชั้นสิบสอง อ่า ขึ้นมาชั้นสิบสามแล้ว
นั่นมันเก็บของเข้ามาใช่ไหม
ไม่รู้ก็เห็นมันตกอยู่ก็มันเปลี่ยนร่างเลย เออ ฟันมันดิ อะไรวะ อ๋อ ตอนนอนมันจะตีไม่โดนนะครับ นึกว่าเราขี้โกง กะจะไม่ให้มันลุกนะเนี่ย ตีมัน skeleton อ่ะ อ้าว ตก ตก <laughs> ตก อืม ไอ้ตายแล้ว เฮ้ย ดู ดูชุดก่อน ชุดนี้เจ๋งแล้ว อ๋อ เจ๋ง ชั้นสิบสามผ่าน ขึ้นมาชั้นสิบสี่แล้วนะฮะ ตอนนี้ รู้สึกได้เห็นการบังคับของทหารเกณฑ์ถูกปลดประจำการอ๋อ โอ้ย ตอนนี้ยิงรัวเลย โอ้โห ยิงรัวเลย อย่างกับวอซีน่ะ ปั๊บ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  โอ้ย โดนเล็ง โดนเล็ง โอ้โห หงายเลย ทำกูเหรอ ทำกูเหรอ โดนไปดิ โดนไปดิ เวลาจะหมด โอ้ย เคลียร์พอดี ชั้นสิบห้า อะไรเนี่ย Mid Level Boss Skeleton อะไร อ๋อ คือว่าเก่งแล้วนะ ตัวนี้คือว่าเก่งแล้ว โอ้ย ดูดิ ดูดิ เก่งจริงอะ ผมกะทำอะไรไม่ได้เลย นี่ โดนปั่นครับ โดนปั่นครับ เอส ดี สายฟ้า โอ้โห ช็อต ช็อต เติมด้วย skill สี่ เอ เอส คือ ฮ่าฮ่า ยาพิษนี่หว่า ได้ยาพิษมาวะ เอา เอา ตีไปไหน อีตีไปไหน โอ้ย โดน โดนเลย ไอ้ยินช่วยกูด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ยเวลาจะหมดแล้ว
กูวิ่งมายืนใกล้หลุมศพ
จะตายแล้วเว้ย มันจะตายแล้ว เอาให้ตายเว้ย เอาให้ตาย เอาให้ตาย เออ ขอ รี รี skill ชั้นสิบหกนะฮะ ผู้คนเหล่านี้ที่หัวเราะจนตายได้คืนชีพ โอ้โห หัวเราะจนตายเลยอ่ะ ขำอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย อุ๊ย แทง แทงไปดิ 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 เออ อ้าว ตก ตกไปแล้ว ต้องมาเกิดแถวนี้แหละ นี่ไงอ่ะ นี่ไงล่ะ โอ้ย ค้อน ค้อน โอ้โห ไม่งโหด อ้าว กระเด็นเลยฮะ ตายเลย ขอรี skill ก่อน ชั้นสิบหกเคลียร์ ต่อไปชั้นสิบเจ็ด อะไรเนี่ย โอ้โห ตัวนี้มันถือหอกมาเลย หอกหรือทวนวะ น่าจะทวน อุ้ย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 น้ำแข็ง น้ำแข็ง โหด โหด โดนปัดซะหน่อย นี่โดนช็อต เอาขึ้นไปเลยครับ หอคอยหัวกะโหลกชั้นสิบแปด โดนไหม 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 ตีไปอีกดิ เออ ตี ตีไป เออ เอาตก ตกไปแล้วครับ จังหวะนี้ เมฟขิงขิง อยู่ไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้ ตีไปดิ ตีไปดิ เออ จะตายแล้ว จะตายแล้ว เออ เฮ้ย เดี๋ยวขอชุด ได้ชุดเปล่า อ๋อ ชุดนี้เจ๋งเว้ย ชุดนี้เจ๋งเว้ย ไอ้ยะ โอ้โห ดูมันเจ๋งกว่าผมอีก
ตัวเขาระดับเทพนะ
อ๋อ การบังคับก็ง่ายๆนะครับ เกมนี้ กราฟิกก็สวยงาม แต่มีอะไรกระตุกหรือเสียงไม่ช็อตจากคลิปผมนี่ก็ขออภัยด้วย มันเป็นความผิดพลาดอย่างเดียวอย่างยิ่งเลยนะครับ ผมจะค่อยๆอัพคลิปลง กับมีหลายเกมนะครับ ไม่ใช่เกมเดียวหรอก ก็อย่าอย่าเพิ่งเบื่อกัน ผ่านชั้นสิบเก้าแล้วนะครับ เคลียร์ อ้าว เวลคัม นี่น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โห น่าจะใช่ โอ้โห ตัวนี้ เจ๋งว่ะ อะไรเนี่ย ยมทูตวะเนี่ย ทำไมอ่อน อ่อนยังอะ อุ้ย อุ้ย โดน ตกไปดิ เอาให้มันตกดิยิน เอาให้มันตกดิ เอาให้มันตกดิ อุ้ย อุ้ย เอา เอาให้มันตก เราก็ตก อุ้ย อะไรเนี่ย skill อะไรวะ แรงอะ เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ เออ เลือดมันเหลือครึ่งเอง เอาให้ตาย เอา โดนอีกแล้ว เฮ้ย มึงจะตายแล้วยิน เอาดิ เออ ตอนมันติดหนืดนี่แหละ โดนอีกแล้ว ยีน ยีนอย่าตายนะ
โอ้เฮียกูดิ้นเลย
ดิ้นแล้วอ่ะ อุ้ย อุ้ย จะตาย อุ้ย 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 โดน อย่าดิ้น อย่าดิ้น อ๋อ ตาย ตายแล้วเนี่ย เอ้า
ตายให้โดนจับแล้ว
game over โอ้โห
เดี๋ยวตัวใหม่ดีกว่า
อ่า สำหรับ part แรกนะครับ ขอก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า เวลายิ่งนานมันยิ่งอัพ ใช้เวลาอัพเยอะนะครับ เออก็อย่าลืมกด ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ